อืมนี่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  อยากได้นะใช่ไหม อยากได้ก็เอาไปฉันให้แค่นี้แหละและอย่าโผล่มาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
เงินเนี่ยมันยังไม่ถึงห้าหมื่นด้วยซ้ำ แกกับแม่แกเนี่ยยืมเงินฉันไปตั้งห้าแสนลืมไปแล้วเหรอ
เนี่ยยายน้ำว้า ฉันกับแม่เนี่ยก็มีให้ได้แค่เท่านี้แหละ จะเอาไม่เอา ถ้าไม่เอาเนี่ยก็ตามใจ
มีให้แค่นี้เหรอ นี่มันผ่านไปตั้งสิบปีแล้วนะ ตอนแกยืมเนี่ยแกบอกฉันว่าจะคืนภายในหนึ่งปี ผ่านมาตั้งสิบปี แกยังคืนเงินฉันไม่ถึงห้าหมื่นด้วยซ้ำ
นี่เธอฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกฉันให้ได้แค่นี้
แต่แค่เนี้ยมันยังไม่พอค่ารักษาพยาบาลของแม่หนูเลยนะ
โอ๊ยนั่นมันก็เรื่องของเธอไม่เกี่ยวกับพวกฉัน
ป้าจ๊ะ ฉันขอร้องแล้วนะ คืนเงินฉันกับแม่มาเถอะนะ เราสองคนกำลังลำบากอะ่ะ เราจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ
หืมเธอฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยไงปล่อยนะ
โอ้ขอร้องแล้วนะ
นี่ แกปล่อยแม่ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เบฉันขอร้องล่ะเห็นกับความเป็นเพื่อนเราเถอะ
เพื่อนเหรอ แกดูสภาพสิ สภาพฉันตอนนี้กับสภาพแกตอนเนี้ย ฉันไม่มีเพื่อนเป็นแม่ค้าอย่างแกเว้ย
พอเถอะลูก ลุกขึ้นเถอะ เงินก็เงินของเรา ทำไมต้องขอร้องเขาด้วย คนที่ยืมเราไปอ่ะควรมีจิตสำนึกหาเงินมาคืนเรามากกว่านะ
นี่คุณก่อนจะว่าคนอื่นน่ะดูสังขารตัวเองซะก่อนนะลืมไปแล้วเหรอคุณไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะมาว่าพวกเรา
ใครกันแน่ที่ลืม คุณสองคนแม่ลูกต่างหากอะที่ลืมบุญคุณ ตอนมายืมอะแทบจะคลานเข่าเข้ามาเลย ตอนเนี้ยเจ้าหนี้อะแทบจะกราบให้มาคืนเงิน แต่ตอนยืมกับตอนคืนน่ะ มันคนละอย่างกันเลยนะ
ป้า ป้าจ๋า ป้าช่วยพวกเราด้วยนะ คือพวกเราไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนแล้วอะ ตอนเนี้ยต้องหาเงินมาใช้หนี้ ถ้าพวกฉันไม่หาเงินมาใช้หนี้ พวกนั้นจะยึดบ้านของฉันนะป้าช่วยด้วยนะจ๊ะ ป้าจ๋า
คุณคะให้ฉันไหว้ก็ยอมละค่ะเห็นแก่ที่ลูกเราเป็นเพื่อนกันนะคะ
เออ ไม่ต้องไหว้ก็ได้ค่ะ ว่าแต่ติดหนี้กันเท่าไหร่ล่ะคะ
ห้าแสนนะครับ
ห้าแสน เงินตั้งเยอะอะแล้วคุณสองคนน่ะ จะใช้หนี้ไหวเหรอคะ
ไหวครับ พวกเราสัญญาพวกเราจะมาคืนภายในหนึ่งปีอะ
ว่ายังไงอะลูก
เบ แกแน่ใจนะ ว่าภายในหนึ่งปีอ่ะ แกกับแม่จะหาเงินมาคืนฉัน
แน่ใจสิ ฉันเป็นเพื่อนแกนะเว้ย ฉันไม่เบี้ยวแกหรอกนะ
จริงๆอ่ะฉันก็พอมีเงินเก็บอยู่นะ แต่พวกคุณอ่ะต้องสัญญานะว่าจะคืนเงินตรงตามสัญญา
สัญญาจ้ะ ฉันสัญญา
งั้นพรุ่งเนี้ยฉันจะไปธนาคารโอนเงินให้ ยังไงก็ทิ้งเลขบัญชีไว้ละกัน
ขอบคุณมากนะจ๊ะป้า ผมสัญญาแล้วผมจะเอาเงินมาคืนภายในหนึ่งปีอ่ะ
ไอ้เบ
เออน้ำว้าเป็นไงไม่ได้เจอกันซะนานเลย
ฉันต้องถามแกมากกว่า ว่าแกเนี่ยหายหัวไปไหนมา โทรไปก็ไม่รับ ไปหาที่บ้านก็ไม่เจอ นี่มันครบหนึ่งปีแล้วนะ เงินห้าแสนที่แกยืมไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืน ฮะ
โอ้เงินตั้งห้าแสนอ่ะ ฉันไม่ได้เสกมาได้ทั้งหน่อยมันไม่ได้หาง่ายๆขนาดนั้นนะ
อ๋อ แล้วที่ตอนยืมอ่ะ ไหนบอกก็ได้ไง
ก็ตอนนี้มันไม่มีอ่ะจะให้ทำไงเรา ขอเวลาหน่อยไม่ได้เหรอ
เพราะแบบนี้ใช่ไหม แกกับแม่แกเนี่ยเลยตั้งใจจะหลบหน้าพวกฉันอะ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่สักหน่อยแกพูดอย่างเงี้ยแกเห็นฉันเป็นคนยังไงวะถ้าฉันมีอ่ะฉันก็มาคืนให้อยู่แล้วอ่ะไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เบมึงจะหนีไปหน้าหน้าแบบนี้เหรอ ไอ้เบไอ้เบ กลับมาไอ้เบ
นี่ป้าคิดว่าป้ารื้อฟื้นความหลังเนี่ยแล้วพวกเราจะรู้สึกผิดเหรอ พวกเราอะนะไม่จำเป็นต้องคืนเงินก็ได้ ป้าอย่าลืมนะว่าป้าไม่ได้ทำสัญญากู้ยืมเงินเอาไว้อะ
ไอ้เบ ที่ฉันไม่ทำเนี่ยก็เพราะฉันเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราแต่แกตอบแทนเราด้วยการทำแบบนี้เหรอ
นี่ไอ้น้ำว้า เรื่องเงินเรื่องทองอะนะ มันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะเว้ย ฉันว่าแกเลิกพูดมากแล้วไสหัวไปจากบ้านฉันได้แล้วไป
ไปเถอะน้ำว้า คนเราอ่ะทำไม่ดีกับคนอื่นอ่ะเดี๋ยวก็ได้รับกรรมเองแหละ
โอ้ย ถ้าเวรกรรมมันมีจริงอ่ะ ชีวิตของพวกเราคงไม่ดีขึ้นถึงขนาดนี้หรอกนะจ๊ะ ไปไปออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ชิวชิว
โหแม่ ดูมันโพสต์ดิ มันยังมีจิตสำนึกอยู่บ้างไหมเนี่ย ติดหนี้คนอื่น ยังจะมีหน้ามาโพสต์อีก
นี่เราจะถูกเบี้ยวหนี้จริงๆเหรอเนี่ยแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เราไม่น่าไปช่วยสองแม่ลูกคนนั้นเลยอะแม่ เอ็นดูเขา เอ็นเราขาดแท้
อืม เราจะต้องเสียเงินตั้งหลายแสนไปฟรีๆจริงๆเหรอเนี่ยให้กับคนแบบนั้นน่ะ
ไม่ได้ดิแม่ มันต้องมีวิธีดิ
เนี่ย
เดี๋ยวนะคะ นี่คุณโดนลูกหนี้เบี้ยวเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำสัญญาเอาไว้ ก็เลยเอาผิดกับลูกหนี้ไม่ได้อะค่ะ
งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ ฉันเนี่ยพอจะรู้จักกับทนายเก่งๆอยู่คนหนึ่ง คุณลองไปปรึกษาไหม
จริงเหรอคะ
เอาเนี้ยค่ะ
อ่ะค่ะค่ะ
จดหมายอะไรเนี่ย เปิดดูสิเบ
เฮ้ย หมายสารนี่ มาได้ไงวะเนี่ย
ถ้าได้หมายศาลแล้วเนี่ย อย่าลืมไปตามนัดนะจ๊ะ
หมายความว่าไงอ่ะ นี่แกฟ้องฉันเหรอ
เอ้า ก็ใช่นะสิ นี่ฉันกะว่าจะรอให้กฎแห่งกรรมเนี่ยเล่นงานพวกแกนะ แต่คิดไปคิดมา ให้กฎหมายเล่นงานพวกแก สะใจกว่า
แกพูดบ้าอะไร แกจะฟ้องพวกเราได้ยังไง แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าไม่มีสัญญา
<laughs> ที่แรกเราก็คิดแบบนั้นแหละ เพราะไม่มีสัญญาฟ้องไม่ได้ แต่โชคดีที่มีคุณทนายมาช่วยไว้ก็เลยฟ้องได้ไง
คุณเป็นทนายเหรอ หมายความว่าไงอ่ะ ไม่มีสัญญาแล้วจะฟ้องได้ยังไง
ฟ้องได้ครับ จากที่พวกคุณเล่ามานะครับ ผมว่าเราสามารถฟ้องเอาผิดลูกหนี้ได้นะครับ เผลอๆเราน่าจะเรียกค่าเสียหายได้มากกว่าเงินที่ยืมไปอีกครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ เพราะว่าลูกหนี้เนี่ยจงใจไม่ใช้หนี้ เราสามารถฟ้องเพิ่มได้ แต่ว่าต้องรีบดำเนินการนะครับ เพราะว่าการฟ้องร้องเนี่ยสามารถทำได้ภายในสิบปีหลังจากการกำหนดชำระเงินครับ
แต่เราไม่มีสัญญานะคะ จะฟ้องได้ยังไงอะคะ
ใครบอกว่า ไม่มีสัญญาไม่สามารถฟ้องร้องได้ครับ เราสามารถหาหลักฐานอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชี หรือว่าหลักฐานการคุยแชท หรือว่าหลักฐานอะไรก็ได้ครับที่เราสามารถรวบรวมได้
หลักฐานการโอนเงินเหรอคะ เมื่อสิบปีก่อนน่ะ ฉันไปโอนเงินให้สองแม่ลูกที่ธนาคาร แล้วก็เก็บสลิปเอาไว้
โห นี่แม่เก็บไว้อยู่อีกเหรอ ตั้งสิบปีแล้วนะ
อืม ก็แม่เห็นว่าเงินมันตั้งเยอะตั้งห้าแสน แม่ก็เลยเก็บสลิปเอาไว้อ่ะ ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องได้ด้วย
ฮะ สลิปเหรอ นี่ก็ผ่านมาสิบปีแล้วนะ ยังเก็บไว้อยู่เหรอเนี่ย
ทำไงได้อะโลกคนแก่ ไม่กล้าทิ้งของหรอก
น้ำหวะฉันคืนให้ก็ได้นะห้าแสนอะแค่นี้เองไม่เห็นต้องฟ้องกันเลยอะ
ไม่ทันแล้วล่ะเบ สิบปีที่ฉันรอมาเนี่ย เงินห้าแสนเนี่ยมันน้อยไป ฉันปรึกษากับทนายแล้วว่า ถ้าฉันฟ้องพวกแกเนี่ย ฉันมีสิทธิ์ได้มากกว่าห้าแสน
เฮ้ย บ้าแล้วฉันยืมแค่ห้าแสนจะมาโลภอยากได้เพิ่มได้ยังไง
อ้าว แล้วใครใช้ให้พวกคุณจ่ายฉันไม่ตรงเวลากันล่ะ ฉันก็ต้องฟ้องให้คุ้มกับที่ฉันรอมาตั้งสิบปีสิ
อีน้ำว้า
นี่แค่เรื่องยืมเงินนะ ยังไม่รวมที่แกจงใจหนีหนี้ เบี้ยวหนี้ แล้วก็แถมยังมีโพสต์เยาะเย้ยเจ้าหนี้อีกด้วย ฉันจะฟ้องพวกแกให้หมดเลย
นางน้ำว้านางบ้า
เอาก็ในเมื่อเป็นคนดีแล้วไม่มีคนเกรงใจเนี่ย ก็ขอเป็นคนบ้าแบบนี้แหละ
โอ้ยทำไงดีล่ะลูก
ไม่รู้เหมือนกันแม่ใครจะไปรู้ว่าไอ้ป้าเนี่ยมันจะบ้าเก็บสลิปตั้งสิบกว่าปีไว้อะ
อะอะอะ ไม่ต้องทำอะไรจ้ะ แค่ทำใจ แล้วก็เตรียมเงินไว้เยอะๆก็พอ
อืม
นี่ ถ้าลูกป้ากับป้าเนี่ย คืนเงินฉันตามกำหนดแต่ทีแรก มันก็ไม่ต้องมาถึงขั้นนี้หรอก อย่างนี้สินะ ถึงเรียกว่า หัวเราะทีหลัง ดังกว่า
ติดหนี้คนอื่นอ่ะต้องคืนนะครับรู้ไหม
โอ้ยไม่ต้องมาย้ำหรอก
เราเจอกันที่ศาลนะจ๊ะ
หืม
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะไม่ต้องรอกฎแห่งกรรม <laughs>
ใช้กฎหมายนี่แหละครับทันใจดี
ใช่ค่ะ กับคนบางคนเนี่ย สู้กันซึ่งซึ่งหน้าดีกว่า สะใจดี